Hi everyone, welcome to English Online with Teacher Boom นะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็นักเรียนทุกคนเลยนะครับ เข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ วันนี้เราเรียนแบบฝึกหัดนะครับในคลิปที่ 2 แล้วนะครับ ของ Unit 5 หรือบทที่ 5 นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงกับ EP episode ที่ 56 ที่ 56 นะครับนักเรียน เมื่อวานจำได้ไหมเอ่ย เมื่อวานนะครับเรามีการเรียนรู้นะครับ การทำ workbook ใช่ไหมลูก ซึ่งครูบอกแล้วว่าเป็นการทบทวนความรู้ ใครที่รู้อยู่แล้วก็คล่องมากขึ้น ใครที่ไม่รู้หรือว่าไม่คล่องก็จะเก่งมากขึ้นตามนั่นเองนะครับนักเรียน เมื่อวานเราเรียนที่หน้าที่เท่าไหร่ครับ page อะไรครับ 38 and 39 หน้า 38 และหน้า 39 นะครับนักเรียน วันนี้นะครับเราจะมาต่อกันที่หน้าเท่าไหร่ครับ หน้าที่ today we will learn workbook page 40 and 41 หน้าที่ 40 และ 41 นะครับนักเรียน ตอนนี้ใครที่ยังไม่หยิบ workbook นะครับให้เรียนหยุดคลิปนะครับ แล้วไปหยิบ workbook ก่อนลูก เน้นย้ำนะครับ ใครที่ยังไม่หยิบ workbook มาในมือตัวเองนะครับ ตอนนี้นะ ไปหยิบ workbook ตัวเองก่อนนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมในการเรียนการทำ workbook นะครับ ในขณะเดียวกันคนที่ทำแล้ว ก็ขอให้เสียสละเวลาดูนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบความถูกต้องนะครับ และเพิ่มความเข้าใจของเราที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ นักเรียนอ่ะพร้อมหรือยังเอ่ยอ่ะตอนนี้นะครับใครที่ไปหยิบเดี๋ยวหยิบเดี๋ยวนี้ครับ Please take your workbook in your hand, please, and open page 40 and 41 หยิบหนังสือในมือนักเรียนเลย และเปิดที่หน้าที่ 40 และ 41 นะครับนักเรียนอ่ะใครที่ไม่หยิบนะครับหยุดคลิปก่อนนะลูกนะเน้นย้ำนะครับ ใครที่ไม่หยิบนะครับหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วพอหยิบมาแล้วค่อยมาเดินคลิปต่อนะครับ นักเรียนจะทำให้เราเข้าใจตามครูมากยิ่งขึ้นนะครับ นักเรียนทีนี้ขออนุญาตชี้แจงนะครับ ในกรณีที่เราเรียนลักษณะเป็น workbook แบบนี้ครูจะขอปรับเปลี่ยนกันเป็นแบบคลิปนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราเรียนลักษณะสดเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดปัญหากับเพื่อนบางคนที่เขาเรียกว่านะแต่นักเรียนแต่ละคนนะครับมันมีความพร้อมที่ไม่เท่ากันฉะนั้นถ้าเป็นคลิปเนี่ยใครที่ทันนักเรียนเดินไปต่อ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ทันนะครับหยุดคลิปมาก่อนดูย้อนหลังครูอธิบายอย่างละเอียดทีละตัวนะครับในขณะเดียวกันครูก็เป็นการทบทวนการอ่านออกเสียงให้กับนักเรียนด้วยฉะนั้นนักเรียนฝึกอ่านออกเสียงตามครูนะครับ นักเรียนพร้อมเรียนครับฉะนั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวครูจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะครับ นักเรียนครับวันนี้ครับเราจะมาทบทวน workbook นะครับหน้าที่เท่าไหร่ วันนี้เราทบทวน workbook หน้าที่เท่าไหร่ครับ page 40 and 41 หน้าที่ 40 และหน้าที่ 41 นั่นเองนะครับ นักเรียนหน้าที่ 40 และหน้าที่ 41 นะครับเรามาเริ่มกันเลยทุกคนเปิดมาเจอหน้าแบบนี้ไหมลูกหน้าตาแบบนี้เห็นไหม หน้าที่ 40 และ 41 เราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะทีนี้ครับนักเรียนครับเราจะมาเริ่มดู <laughs> โทษทีครับเราจะเริ่มดูที่หน้าแรกครับ หน้าที่ 40 page 40 หน้าที่หน้าแรกนะครับนักเรียน หน้าที่ 10 หน้านี้ครับที่เมาส์ครูชี้ตอนนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมหน้าที่ 40 เห็นไหมครับ ตอนนี้ครูก็จะมองกล้องมองในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กไปด้วยนะลูกนะเรามาเริ่มกันเลยครับนักเรียน เรามาเริ่มทุกคนครับ Please open your book page 40 หน้าที่ 40 ครับ เปิดเรียงครับ เปิดแล้วนะ เรามาเริ่มตอน A ครับ ตอน A นี่ครับสั่งข้อทำอะไรดูตามครูครับ หน้าที่ 40 ได้เห็นไหม P จุด P คือ page หน้าซึ่งใครที่หลงหน้าอยู่ที่สไลด์ตามดูที่สไลด์ตามครูนะครับ ก็จะชัดเจนเลยว่าตอนนี้สไลด์ครูอยู่ที่หน้าที่เท่าไหร่ตอนไหนนะดูบนรูปภาพได้เลยนะครับ มาเราอยู่ในหมวดแรกครับ Let's learn เห็นไหมครับคำสั่งดู part A ครับ part A look and write the letter เห็นไหมครับ look แปลว่าอะไรครับ look แปลว่าอะไร มอง and write write แปลว่าเขียน the letter letter แปลว่าอะไรครับ ตัวนี้เราชอบแปลว่าจดหมายใช่ไหมครับ letter ตัวนี้แปลว่าตัวอักษรนะลูกนะ ใครไม่รู้คำศัพท์จดไว้นะครับนักเรียนครับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ 1คำมีความหมายมากกว่า 1 ตัวนะลูกนะ แต่บางคำก็มีความหมายเดียวๆแค่เพียงตัวเดียว ฉะนั้นอย่าเพิ่งปักหลักใจเชื่อนะครับว่าคำคำนั้นมีความหมายแค่เพียงความหมายเดียวเท่านั้นนักเรียนต้องเปิด dictionary หรือพจนานุกรมก่อนนั่นเองครับนักเรียนมาดูตามครูครับคำใหม่นะ part A ครับ look and write the letter ทำไมครับ ให้เรามองและเขียนที่ตัวอักษรครับทุกคนดูด้านซ้ายครับ มีหมายเลข1ถึง8เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับคำบอกตำแหน่งใช่ไหมลูกเราเรียนกันไปแล้วเนาะ ทีนี้เรียนดูด้านขวาเป็นรูปสัตว์นะครับสองตัวมี squirrel เห็นไหมข้อ A ข้อ D dog squirrel แปลว่าอะไรครับ กระรอกใช่ไหมลูก แล้วก็ frog ข้อ E ข้อ H นะครับ โดยสัตว์2ชนิดนี้มีทั้งหมด 8 รูปภาพประเภทละ 4 ตำแหน่งนะครับนักเรียน เราจะต้องดูตำแหน่งแต่ละตัวเนี่ยว่าตรงกับคำศัพท์คำไหนนักเรียนมาดูคำแรกครับ วิธีการทำครับเราจะดูจากด้านซ้ายก่อนนะครับ ตามหมายเลขนะครับ เช่นหมายเลข 1 UP อ่านว่าอะไร UP อ่านพบกันครับ up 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 แปลว่าอะไรครับ up แปลว่าขึ้นขึ้น ขึ้นหมายเลขอะไรครับ A ถึง H ข้อไหนครับ up หมายเลขไหนคำตอบคือข้อ C เห็นไหมข้อ C เห็นไหม up ได้เห็นรูปภาพไหม squirrel เนี่ยมัน up the tree ใช่ไหมมันขึ้นต้นไม้ใช่ไหมลูกอ่ะตรงนี้ตัวไหนใช่แล้วนะครับครูไม่ได้ขีดค่านะครับในขีดค่าเลยลูกเราได้ไม่งงนะครับขีดค่าตัว C ไว้ครับ up up แปลว่าอะไรครับขึ้นใครคำสอนแม่นจดไว้เดี๋ยวนี้นะลูกนะต่อมาข้อที่ 2 D O W N แล้วมีเสียงครูครับ down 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 แปลว่า ลงอ่ะลงหมายเลขไหนครับ ลงหมายเลขไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบคือข้อ A เห็นไหมเห็นข้อ A ไหม down ที่ทางชี้ลงไหมลูก squirrel มันทำไม down the tree down ลงจากต้นไม้นะครับนักเรียน ต่อมา number three A R O U N D มาเรียกเสียงครูครับ around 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 แปลว่าอะไรครับ รอบรอบอ่านไหนรอบรอบหมายเลขอะไรครับ รอบรอบหมายเลขอะไรคำตอบคือข้อ D dog ครับ เห็นไหม squirrel มันไปไหม It went around เห็นไหม the tree ไปแล้วเห็นไหมที่ทางรอบต้นไม้ครับนักเรียนบางคนจะมองว่าคุณครูมันไปทางขวานี่นาแต่นี้ไม่มีคำว่า right turn right เลี้ยวขวาหรือว่า right นั่นเองนะครับนักเรียนฉะนั้นจึงเป็นข้อ D dog ครับ ข้อที่ 4 ครับ THROUGH เรียกมีเสียงครูครับ through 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 แปลว่าอะไรครับเคยสอนแล้ว through แปลว่าอะไรทะลุหรือผ่านนั่นเอง โอ้นี่ภาพชัดเจนมากคำตอบคือข้ออะไรครับ B boy เห็นไหม through เห็นไหมครับ มันลอดต้นไม้เนี้ยมันเป็นอะไรครับ มันมีลักษณะเป็นโพรงใช่ไหมลูก squirrel ก็ทำไมรอดออกไปนั่นเองนะครับนักเรียน Number 5 OVER เรียกมีเสียงครูครับ over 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 แปลว่าอะไรครับ over แปลว่า ข้ามอ่ะรูปไหนข้ามลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกเซลข้อ A ถึง D dog ใช้หมดแล้ว อยู่ข้างล่างแน่นอนสี่ข้อนี้คำตอบคือ over ข้ามตอบข้ออะไรครับ E เห็นไหมข้อ E over เห็นไหมกบมันข้ามอะไรครับ ข้ามหินใช่ไหมครูเห็นภาพไม่ชัดแล้วน่าจะเป็นหินหรือต้นเป็นต้นไม้ที่อยู่กลางน้ำนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อมา number 6 UNDER อ่านว่าอะไรครับ un อะไร under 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 แปลว่าอะไรครับ ข้างอะไร ข้างใต้หรือใต้นั่นเอง รูปไหนครับ รูปไหน รูปข้อ G เห็นไหมครับ ข้อ G มันอยู่ไหมครับกบว่ายน้ำอยู่ใต้อะไรครับ ใต้ใบไม้ โทษทีครับ ใต้เลยนะ ใต้พืชน้ำลูก อาจพืชน้ำหัวจะเสือถึงบัวหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับนักเรียนที่สามารถอยู่ในดำรงชีวิตในน้ำได้นะ ต่อมา number 7 into into เดี๋ยวมีเสียงครูครับ into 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 แปลว่าข้างในรูปไหน รูปไหนเหลือสองรูปตอบข้อ F เห็นไหมครับ into เห็นไหม frog มาทำไมครับ went into เห็นไหมครับ the water เห็นไหมครับ มันเข้าไปในน้ำเองเห็นไหมกระโจนลงไปในน้ำ and number 8 out of เดี๋ยวมีเสียงครูครับ out of out of แปลว่าอะไรครับ out of out of out แปลว่าอะไรออกครูพูดแล้วเนาะ out of แปลว่าอะไรออกจากเหลือเชื้อข้อเดียวครับ คือข้อ H ถูกไหมเอ่ยก็ทำได้ไหม มีผู้ปกครองนะครับ มีการทักเลยว่าคุณครูคะรูปบางรูปนี้มันหมายถึงสื่อถึงอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นการอธิบายเลยนะครับ ฉะนั้นสามารถดูสิ่งนี้เลยนะครับ เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับของทั้งระดับเลย เรียบร้อยนะครับ หน้า 40 part A part A ผ่านนะลูกนะ ใครไม่ทันนะครับก็เรียนจุดไหนย้อนไปดูจุดนั้นอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ แต่ถ้าเราใส่จริงๆสามารถทักแชทส่วนตัวมาหาครูได้นะครับ ต่อมา part ต่อมาครับทุกดูด้านล่าง part B อ่ะ part B หน้า 40 อยู่หน้า 40 นะลูกนะคำสั่งคือ read and circle เออ read read แปลว่าอะไรครับ อ่าน circle แปลว่าอะไรครับ วงกลมนะเห็นไหมนักเรียน เวลาเราทำแบบฝึกอะไรก็ตามต้องอ่านคำสั่งก่อนนะครับ ว่าเขากำลังสื่อถึงอะไร ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าหนูขีดเส้นใต้ก็ถือผิดคำสั่งนะลูกนะ ฉะนั้นเราจะโทษใครไม่ได้ครับ ต้องอ่านคำสั่งให้ดี เอาใหม่นะครับ Read and circle ให้ทำไมครับ อ่านแล้วก็วงกลมนั่นเองเอามาดูเขามีทั้งหมด 4 ข้อ เขาทำตัวอย่างให้ดู 1 ข้อเห็นไหมครับมาข้อที่ 1 ครับ He went เขาทำไมครับจุดจุด the woods the woods แปลว่าอะไรลูกเรียนไปแล้วแปลว่าอะไร ป่าไม้อ่ะดูจากรูปภาพทิศทางแล้วเขาทำไมครับ มี2 choice เราเลือก into กับ out of อ่ะตอบเลยครับข้อนี้ ตอบว่าอะไรครับ into ถูกต้อง into I n เห็นไหม I N T O into แปลว่าอะไรครับ ข้างใน He went into the woods เขาเข้าไปในป่านั่นเองนะครับนักเรียน ไปต่อครับข้อที่ 2 ที่เราทำเองแล้ว รู้จักรูปภาพแล้วหนูเห็นไหมผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขาทำไมขึ้นภูเขาใช่ไหมขึ้นเนินเขาอ่ะต่อเลยครับ They went พยายามออกเสียงของคุณนะลูกนะ They went อ่ะ a hill a hill a hill แปลว่าอะไรครับ เนินเขา มีสอง choice เราเลือกคำที่หนึ่ง up คำที่สอง down เออ เมื่อกี้เรียนไปเอง ตอบว่า up หรือ down ครับคำตอบคือ up นั่นเอง up แปลว่าอะไรครับ ขึ้นใช้ประโยคที่สมมุติจะกลายเป็น They went up a hill เห็นไหมครับ พวกเขาขึ้นเนินเขานั่นเองครับ ต่อมา next number three She went หล่อนทำไมครับดูได้เห็นทางเห็นที่ทำไหมลูกศรมีสองเส้นเห็นไหมครับ มีที่เส้นนี้และเส้นนี้ที่ว่าครูชี้ She went ไอ she went จุดจุด a tunnel อ่ะพร้อมกันเลยครับเรามีเสียงครูครับ She went a tunnel a tunnel แปลว่าอะไรครับ อุและอุโมงค์ใช่ไหมครับ มีคำสองคำให้เราเลือกคำที่หนึ่งอันบนครับ through through คำที่สองคือคำว่า over over อ่ะตอบว่า through หรือ over ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบคือ through นั่นเอง through แปลว่าอะไรครับใครจำได้บ้าง through แปลว่าทะลุหรือผ่านนะครับ หรือเราอาจจะเรียกว่าลอดนั่นเองนะครับนักเรียน Next number four ไปต่อครับ He went he went ใหม่ละเห็นไหมผู้ชายหรือผู้ชาย he นะลูกนะฉันควรเราต้องระวังนะลูกนะ He went จุดจุดแล้วมีเราออกเสียงครูครับแล้วมี a bridge a bridge แปลอะไรครับ bridge นี่แปลอะไรครับสะพานอ่ะดูจากทิศทางแล้ว เข้ามาใต้สะพานใช่ไหมลูกคำที่หนึ่ง around คำที่สอง under เออ ตอบข้อไหนดีครับ ข้อนี้ ไม่น่ายากคำตอบคือ under under แปลอะไรครับ ใต้ฉันประโยคที่สมมุติจะกลายเป็น He went under a bridge แปลอะไรครับ เขาไปใต้สะพานนั่นเองทางนี้เอ่ย เห็นไหมครับ part B เราใช้คำศัพท์ part A เนี่ยมาใช้ในการเลือกคำศัพท์และเลือกคำบอกตำแหน่งที่ถูกต้องนั่นเองนะครับนักเรียน เรียบร้อยไหม เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ทันหยุดคลิปเราก็ดูซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับครูอธิบายค่อนข้างจะชัดเจนและเคลียร์มากเลยนะ ไปต่อครับ next page page 41หน้านี้แหละเจ้าปัญหานักเรียนเลย นักเรียนแต่ละคนที่เริ่มส่งแบบฝึกหัดเข้ามาแล้วก็ตอบไม่ตรงกันนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวตอบเป็นแบบรูปแบบเดียวกันนะลูกนะ แล้วเสร็จแล้วใครจะแก้ ใครจะถอดรูปไหนออก ปรับแก้รูปไหนเข้า ก็กรุณาปรับแก้นะครับpage 41 ดูมาดูหน้า 41 ตามครูครับคำสั่งคือ look and write เขาให้ทำอะไรครับ มองแล้วก็เขียนลงไปอนุดูรูปภาพ ภาพที่ 1 ข้างล่างนี่เป็นรูปอะไรครับ เป็นรูปพื้นที่ราบใช่ไหมลูกพื้นที่ราบเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นเนินเขาขึ้นมา แน่นอนเวลาเราเติมเนี่ยเนยสังเกตไหมมันมีให้เราเติม2ตำแหน่ง2 2 2ตำแหน่งในการบอกการเดินทาง อันที่2เนี่ยต้องขึ้นเนินเขาแน่ๆ แต่ข้างล่างเนี่ยควรจะเป็นอะไรครับ เออ ควรจะเป็นอะไรครับ ทีนี้เนินเขาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูก เนินเขาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร hill hill H I L L ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งเรียนไปด้วยนะแบบฝึกหัดเจอ 2 รอบแล้ววันนี้ ฉะนั้นมาดูอันแรกครับ she went อะไรครับคำตอบคือ she went around the hill เห็นไหมครับ she went around the hill แปลว่าอะไรครับหล่อนทำไมครับ หล่อนเดินไปรอบๆเนินเขาไปต่อครับ and แปลว่าอะไรครับ และอะไรครับ แล้วเราก็ทำไม ขึ้นเนินเขา ขึ้นเนินเขาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ขึ้นเรียกว่าอะไร up up อะไรครับ and up the hill เห็นไหมครับ และขึ้นเนินเขาครับนักเรียนอาจารย์ประโยคที่สมมุติจะกลายเป็น she went around the hill and up the hill หล่อนเดินรอบเนินเขาแล้วก็ขึ้นเนินเขานั่นเองครับนักเรียนทันไหม ต่อมา number two หมายเลข2ครับ เป็นรูปอะไรครับ คนปั่นจักรยาน ผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่า he he คือผู้ชายแน่ๆอ่ะทีนี้เราเห็นภาพไหม อันนี้เขาสมมุติว่ามันเป็นป่าลูกเห็นต้นไม้ไหมครับ เห็นต้นไม้เนาะ เป็นป่านะลูกนะ อ่ะ ฉะนั้นแสดงว่าเขาต้องทำไม he went เขาต้องทำไมครับ เข้าป่าแล้วก็ออกป่าทำไมคุณรู้ล่ะเนี่ยทางเข้าอยู่ตรงนี้เห็นไหมเขาเหลื่อมภาพมาให้เราเห็นอยู่ แล้วก็ออกจากป่านั่นเองนะครับนักเรียน อ่ะฉะนั้นตอบว่าอะไรครับ he went อะไร he went เข้าเขาเรียกว่าอะไรครับ into นั่นเอง he went into the woods เห็นไหมครับ เขาเข้าไปในป่า and ออกจากป่าเอาออกออกจากเรียกว่าอะไรครับ out อะไร out of ซึ่งแต่เหรอครับ and อะไร and out of the โทษทีครับ อันนี้ต้องเป็น woods นะครับ อันนี้เดี๋ยวครูแก้ไขในสไลด์ให้เนาะ and out of the woods ทำไม อันนี้ในสไลด์ผิดนะครับ เดี๋ยวครูมีการแก้ไขตัดต่อในรอบสุดท้ายให้นะ ไปต่อหมายเลข3ครับ เป็นรูปผู้หญิง2คนเห็นไหมครับ เขาใช้คำว่า they they ก็แปลว่าอะไรครับ พวกเขา พวกเขามาพวกเขาทำไมหนูเห็นไหมมันจะมี bridge สองพานสองสะพาน แสดงว่าสะพานนี้เขาต้องทำไมสันนิษฐานมาก็ต้องทำไมครับ ข้ามมาก่อน แล้วก็ทำไมลอดใต้สะพานเพราะทำไมครูรู้พื้นที่ลอดใต้สะพานเห็นไหมครับ ฉันตอบว่าอะไรครับ They went อะไร They went over the bridge. Bridge แปลว่าสะพานลูก over แปลว่าข้าม They went over the bridge and แล้วทำไมครับ ลอดใต้สะพานอันใต้แล้วอะไร อันอะไร under and อะไรครับ and under the bridge เห็นไหมครับ They went over the bridge and under the bridge เรียบร้อยยังเป็นไงครับ part เนี้ย part C หน้า41เนี่ยมันอาจจะความซับความงงเล็กๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าภาพมันไม่ได้ชัดเจนนะครับ นักเรียนแต่เพียงว่าครูสังเกตจากบริบทในส่วนของที่ความน่าจะเป็นนะครับ นักเรียนแล้วก็เพื่อเป็นมาตรฐานเดียวกันในการตรวจสอบงานนะครับนั่นเองนะครับนักเรียน เรียบร้อยยังเอ่ยได้ไหมได้ไหม แน่นอนจุดนี้ต้องมีคนผิดแน่ๆไม่ต้องกลัวครูดูจากในไลน์กรุ๊ปที่ส่งมาแล้วมีคนส่งมาผิดด้วยนะครับฉะนั้นก็ไปปรับแก้เนื้อนักเรียนเนาะ ไปต่อนะครับ Next part D dog part สุดท้ายวันนี้ครับนักเรียน page 41 part D หน้า 41 part D dog นะครับดูคำสั่งก่อนแล้วลูกก็อ่านก่อนนะ Complete the question and answers. Complete ตัวนี้ตัวไหมครับ C O M P L E T E complete แปลว่าทำให้สมบูรณ์ Complete the questions and answers ก็ได้ครับทำให้ question แปลว่าคำถาม and answer answer A N S W E R answer ว่าคำตอบทำให้คำถามและคำตอบนี้สมบูรณ์นั่นเองนะครับนักเรียน นั่นคือเติมคำให้สมบูรณ์ถูกต้องข้อที่แล้วดูตัวอย่างมาหนึ่งข้อครับนักเรียนข้อที่หนึ่ง Where did the bird go? เห็นไหมครับ Where did the bird go? นกไปที่ไหน เออ นกไปที่ไหนจากภาพ นกรูปไหน ตรงนี้ที่เมาส์ผู้ชื่อนี้เมาส์ตรงนี้ครับ นกอยู่ตรงนี้ อ่ะแล้วอะไรครับ นกทำไมครับ นักเรียนเห็นคำว่า did ไหม did did เป็น verb ช่องที่ 2 เมื่อเป็น verb ช่องที่ 2 แล้วพูดง่ายเป็นเหตุการณ์ในอดีตใช่ไหมเหตุการณ์ในช่วงที่2ถ้าถาม v 2ก็ต้องตอบ v 2ครับ ฉะนั้นตอบอะไรครับ The bird went into the barn เห็นไหมครับ went เห็นคำว่า went ไหมเขียนอะไรคำว่า v 2เห็นไหมครับ did เป็น v 2 went ก็ v 2เห็นไหมครับ The bird went into the barn เห็นไหมครับนกได้เข้าไปใน barn ตัวนี้มันเปรียบเสมือนกับว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นบ้านบ้านที่แล้วเก็บฟางอะไรเงี้ยครับ นักเรียนคนละแบบกับ house นะครับนักเรียน อ่ะ ต่อมาครับ นักเรียนสังเกตไหมหมายเลขหนึ่งเนี่ยใน part เนี้ยที่เราเรียนอยู่นะตอนนี้ทั้งหมดต้องคลิปตอนนี้เราเจอเหตุการณ์ใน past simple tense นั่นเองนะครับนักเรียน ข้อที่ 2 ครับอ่ะมาดูกันต่อเขาให้คำว่า the horse มาอ่ะ the horse ม้าอ่ะชี้ตัวนี้ไว้ม้าอ่ะนิ้วชี้ม้าไว้ลูกอ่ะมา อ่ะแต่ว่าอะไรครับ where อะไรครับ Where did เห็นไหมครับ Where did the horse อะไรครับ go อ่ะอันนี้ถูกไหมหลายคนน่าจะทำได้นะครับ Where did the horse go? ม้าเนี่ยมันไปที่ไหน อ่ะเหลือภาพม้าไปทำอะไรลูก มันลงไปในน้ำใช่หรือไม่ อ่ะต่ออะไรครับ The horse อันนี้เขียนมาแล้ว The horse อะไรครับ Went into เข้าไปข้างในเลยครับ The pond P O N D pond ตัวนี้แปลว่าบ่อน้ำนะครับจดไว้ P O N D pond แปลว่าบ่อน้ำ The horse went into the pond.
ม้ามาลงไปในบ่อน้ำนั่นเองนะครับนักเรียน Next number three อ่ะทีนี้แต่งเองแล้วนะลองแต่งเองนะครับ Where อะไรครับ Where อะไรเอ่ย Where did the cat go? อ่ะทำไมครู the cat หลักหน่วยคำว่า tree ที่เมาส์ครูชี้ไหมต้นไม้มีสัตว์ชนิดเดียวที่วุ่นอยู่ตรงนี้ ก็คือแมว แมวปีนขึ้นต้นไม้ใช่ไหมครับ Where did the cat go? แมวมันไปที่ไหน เออเขาตอบว่าอะไรครับตอบว่าอะไรครับ The cat อะไรครับ Went up the tree. The cat went up a tree. แมวเนี่ยมันขึ้นไปบนต้นไม้นั่นเอง ถูกต้องไหมเออ เห็นไหมแมวปีนขึ้นไปบนต้นไม้ And number four หมายเลข4ครับ ทีนี้แต่งเองทั้งหมดแล้ว อ่ะลองแต่งนะลูกนะ Where อะไรครับ Where did the dog go? ทำไมครู the dog เพราะคำตอบ the dog ตรงนี้เห็นไหมลูก เป็นคำตอบเห็นไหมครับ the dog. Where did the dog go? สุนัขมันไปที่ไหน อ่ะ สุนัขเหลือตัวเดียวครับลูกนี้ครับ ไม่อยู่ไปลูก มันกำลังจะลอดใต้รถใช่ไหมครับ ลอดใต้รถ อันสุดท้ายอะไรครับ The dog อะไรครับ The dog went under the truck. The dog went under the truck. Truck แปลว่าอะไรครับ T R U C K truck แปลว่ารถบรรทุกนั่นเองนะครับนักเรียน เป็นไงเอ่ย ได้ไหม ที่เราทำตัวนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์อดีต past simple tense นะเน้นย้ำนะ did ตัวนี้แปลงร่างแล้ว go ไม่ต้องมายุ่ง พอ verb ตัวแรกเป็นช่องที่ 2 แล้วตัวต่อไปก็เป็นช่อง 1 ในขณะเดียวกันถาม v2 ก็ต้องตอบ v2 went มาจากคำว่าอะไรครับ go นั่นเองนะครับนักเรียน เป็นไงได้ไหมเอ่ย ได้ไหม ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้อาจจะซับซ้อนกับเด็กนักเรียนบางคนนะครูเชื่อว่าบางคนนะ เพราะที่จะรู้จักทำเข้ามาและทำได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้นะ เรียบร้อยนะครับ ใครที่ไม่ทันนะครับ ตรงไหน นักเรียนหยุดที่ไปตรงนั้นเราดูตรงนั้นลูกนะ เพื่อที่ความเข้าใจเราจะได้เข้าใจมากขึ้น ถ้าสงสัยจริงๆ มากกว่านั้นเป็นข้อสงสัยที่ดูคลิปเรายังไม่หายสงสัยไลน์มาถามครูส่วนตัวได้เลยครับนักเรียน เรียบร้อยครับวันนี้นะครับ เราเรียน workbook นะครับ หน้าที่เท่าไหร่ page 40. Today we learned workbook page 40 and 41 นั่นเองนะครับ นักเรียนเป็นไงบ้าง พอได้ไหม workbook หน้าที่ 11 40 และ 41 นะครับมันจะมีความซ้อนเรื่องของตำแหน่งที่เพิ่มเข้ามาในขณะเดียวกัน เราก็จะมีการใช้ past simple tense ฉะนั้นต้องระวังให้ดีด้วยนะครับ นักเรียนหวังว่าคลิปวันนี้นะครับ การสอนออนไลน์วันนี้ในรูปแบบของ YouTube วันนี้จะไม่เข้าใจแบบฝึกหัดในหน้าที่ 40 และ 41 มากขึ้นนะครับ เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะ เราจะเจอกัน see you tomorrow เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ กับ workbook หน้าต่อไปนะครับ นักเรียนฉะนั้นเตรียม workbook ให้เรียบร้อยด้วยหลังชั่วโมงหน้านะ เราต้องเตรียมพร้อมการเรียนมากขึ้นนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะครับ ใน EP episode 57 ใน EP ที่ 57 นะครับ บ๊ายบาย see you later บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันลูก